แสดงให้เห็นว่านะครับว่ามีเห็นไหมว่าดำมากนะครับ สีสนิมที่ติดมากับท่อประปานะครับ อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำหัวก๊อก Philips เอ ดับเบิลยู พี สามเจ็ดห้าสอง มีข้อต่อก๊อกมาให้ถึงหกแบบนะจ๊ะนะจ๊ะเลือกได้เลยนะจ๊ะประกอบง่ายมากนะครับ หมุนออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่นะครับ สบายมาก อย่าลืมนะครับ แกะพลาสติกออกจากตัวกรองด้วย ระบบกรองเป็น X-Guard Ultra สี่ขั้นตอนนะครับประกอบกลับเข้าไปให้เรียบร้อยนะจ๊ะการเปิดนะครับ มีทั้งแบบใช้น้ำประปานะครับ หัวเดียวหัวคู่ แล้วก็ผ่านเครื่องกรอง ล้างผักอย่างได้สบายใจนะครับ อย่างสะอาดปราศจากสิ่งตกค้างนะครับ มีติดบ้านไว้สบายใจนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ สวัสดีจ้า